สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะทุกคู่ทุกคนนะคะมาเบิ่ง ร้านผัดไทยนะคะร้านผัดไทยเคลื่อนที่นะคะ ก็จะมาขายอยู่บริเวณแถวๆหน้าร้าน ยายเทพนะคะก็อยู่เยื้องๆไปเนาะค่ะยายเทพก็ เห็นมาสักพักใหญ่แล้วเนาะค่ะก็น่าสนใจเนาะคนรุมตลอดเลยนะคะ ผัดไทยหอยทอดนะคะ ก็จะเป็นรถ กระป๋องคันเล็กๆเนาะค่ะเขาก็ดัดแปลง เป็น รถขาย ผัดไทยหอยทอดเนาะจ้ะ พี่ผู้หญิงเขาก็เก่งมากเลยยายเทพก็ เคยลองซื้อกินแล้วนะคะ อร่อยมากเลยส่วนคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเสื้อขาวๆนั่นก็ฝรั่งนะคะ ตอนแรกยายเทพก็ว่าเอ๊ะเขามายืนรุมอะไร ที่ไหนได้เขามายืนสั่งเอาไว้แล้วเขาก็เอาเอกสารมาเก็บที่รถนะคะเพราะว่ารถเขาจอดที่หน้าร้านยายเทพนี่แหละ น้องนี่ก็ทยอยมากันเนาะค่ะเมื่อกี้ ตอนแรกยายเทพก็ไม่ได้ว่าจะถ่ายเนาะแต่ว่า พอดีเห็นคนรุมมองไม่เห็นแม่ค้าเลยนะคะ เสียงนกเขาก็มาเสร็จแล้วทีนี้ ยายเทพก็ยืนมองเขาอยู่เอ๊ะเขารุมอะไรอ๋อรุมร้านผัดไทยนะคะผัดไทยหอยทอด เสร็จแล้วทีนี้น้องนี่ก็ขับรถมากันแล้วก็จอดแวะซื้อนะคะสะดวกมากเลย ค่ะ ก็คนเลิกงานมั่งน้องๆนักศึกษาเขาเลิกเรียนมั่งอะไรอย่างนี้นะคะเขาเดินผ่านเขาก็ แวะซื้อนะคะ ยายเทพก็เคยซื้อกินแล้วก็อร่อยอยู่เนาะจ้ะ เขามาขายนานแล้วแต่ว่ายายเทพเพิ่งจะได้ถ่ายเนาะเพราะว่าหาจังหวะอยู่เพราะว่ามันถ่ายไม่สะดวกนะคะบางทีก็มีรถคันใหญ่บังอะไรเงี้ย ก็จะ ไม่ค่อย สะดวกในการถ่ายเนาะนี่ก็ยายเทพก็ยืนอยู่ในร้านนะคะแล้วยายเทพ ก็ส่องไปเนาะค่ะ ส่วนฝรั่งคนที่ว่าเนาะค่ะเขาก็นั่งกินอยู่นู่นเนาะค่ะอยู่ริมรั้วนะคะกินเสร็จแล้วเขาก็ขับรถกลับบ้านนะคะ เห็นเขากินแล้วก็น่าอร่อยเหมือนกัน <coughs> ฝรั่งหรือแขกก็ไม่รู้นะแต่เขาโพกผมนะคะ หน้าคม ค่ะนี่ก็เขาก็จะรอคิวกันแล้วก็จะมา แวะกันเรื่อยๆเนาะจ้ะ บางคนก็สั่งเอาไว้แล้วก็เดินไป ทางอื่นแล้วค่อยกลับมาเอา เดี๋ยวก็ยืนมองเขาอยู่เนาะว่าเขาเอ๊ะทำไมเขาขายดีจังเลยเนาะเขาท่าทางคนอื่นก็คงจะถูกปากเหมือนกันเนาะค่ะ เคยซื้อมาลิ้มลองแล้วเนาะ ก็เลยรู้ว่าเขาทำก็รสชาติดีอยู่เนาะจ้ะ ตรง ฟากไปก็จะเป็นรั้วมหาลัยนะคะ ด้านหลังของมหาลัยตรงที่ ร้านยายเทพอยู่เนาะ ก็มองไปก็เห็นนะคะ คนออกมาจากมหาลัยหรือว่าเขามองมาจากในมหาลัยเขาก็จะเห็นว่ามาหรือยังเนาะอะไรเงี้ยนะคะ พอมาจอดปุ๊บก็มีคนมาลุมปั๊บเลยเนาะค่ะ ก็ มองแล้วก็ว่าเขาขายดิบขายดีนะคะ รสชาติอร่อย นู่นค่ะพี่ฝรั่งเขาก็กินเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เห็นเขากินน่าอร่อยเนาะจ้ะ เขาเอาเอกสารเอาอะไรมาไว้ที่รถแล้วเขาก็กลับไปเอานะคะ กลับไปเอาแล้วเขาก็ไปนั่งกินริมรั้วสะดวกมากเลยนะคะ ไม่ต้อง มีโต๊ะมีอะไรก็กินได้เนาะ ตรงรั้วเขาก็จะมี ที่ให้นั่งเนาะค่ะ ที่ให้นั่งพักผ่อน ข้างๆกระถางดอกไม้ด้วยนะคะ นะคะแกก็จะเดินมาเอารถอยู่หน้าร้านยายเทพเนาะยายเทพไม่กล้าถ่าย <laughs> ก็ เขาก็คงจะมองเห็นยายเทพอยู่ว่าทำอะไร เพราะว่าเขามาแล้วรอบหนึ่งเนาะเขาเอาเอกสารมาเก็บแล้วเขาค่อยกลับไปกินผัดไทยเนาะค่ะ กินร้อนๆใหม่ๆเนาะค่ะ ก็จะอร่อย ว่าแล้วก็อยากกินเหมือนกันเนาะค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อบ้างแล้วเนาะจ้ะ เปลี่ยนบ้างเนาะ อาหารแต่ละวันก็ไม่รู้จะกินอะไรวันๆก็ เบื่อๆแล้วนะคะ ก็กินไปผัดเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวบ้างราดหน้าซีอิ๊วบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปหมดแล้วเนาะค่ะ ช่วงเป็นหวัดก็จะเน้น อาหารอ่อนๆ แล้วก็ กินน้ำต้มสมุนไพรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ พอมองเห็น <laughs> ผัดไทยก็นึกอยากกินขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็จะมีน้องๆเขาก็เลิกเรียนมั่งเลิก งานบ้างก็จะแวะซื้อนะจ๊ะ ค่ะ ประจำเขาก็จะรู้เวลาที่แม่ค้าจะมาเนาะค่ะ น่ารักมากเลย รถเขาก็คันเล็กๆ น่ารักน่ารักเนาะค่ะ เขาขับมา จอดแป๊บเดียวก็มีคนมาลุมเขา เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะค่ะ นะคะ คนก็จะทยอยเลิกงานเป็นเวลาเกือบ5 โมงเนาะ 4 โมงกว่า 4 โมงกว่า 5 โมง บางทีลูกค้ายายเทพก็จะ แวะมาช่วงเช้าก่อนเข้างาน แล้วก็ช่วงเลิกงานเนาะค่ะ ถ้าเขาจะแวะมาเอาชุดหรือพักเที่ยงอะไรแบบนี้เนาะจ้ะ ก็จะไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ เพราะว่าเขามาเป็นเวลาเอาเวลาที่เขาเลิกงาน แล้วก็ช่วงเช้าก็จะรีบๆหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าจะต้องไปให้ทันเข้างาน เขาก็จะ แวะได้ บางครั้งก็ไม่ได้คุยอะไรก็ไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่อะไรแบบนี้เนาะ บางทีเอาผ้ามาก็โยนเอาไว้ฝากเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาออกแบบอะไรแบบนี้ก็มีเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ เพราะว่าร้านยายเทพเป็นทางผ่านเนาะค่ะ ที่จะเข้ามหาลัย แล้วก็ที่เดินๆก็คือน้องๆคณะพยาบาลนะคะ แล้วก็ ถ้าใครเอาชุดมาส่งซักรีดเขาก็จะแวะมาเอาขากลับเนาะ ขาไปเรียนเขาก็จะมาแวะส่งนะคะ แวะส่งไว้ เรามีหน้าที่ที่ทำเราก็ทำไปเนาะจ้ะก็จะเป็นทางผ่าน ค่ะ ก็ได้แต่ แอบมองนะคะ <laughs> แอบมองเดี๋ยวดูช่วงว่างๆค่อยออกไปซื้อนะคะ ถ้าไปจังหวะที่เขายืนคอยคิวกันอยู่ เราก็จะเสียเวลาเนาะเราก็จะอยู่ คอยมองเอาเนาะค่ะ คอยมองเอา บางคนก็ซื้อกลับบ้านเนาะค่ะซื้อไปฝากคนที่บ้านก็มี แล้วแต่สะดวกนะคะบางคนก็นั่งกินตามนี้เลยบางทีเขาก็ยืนกินนะคะ ผู้ชายเขาก็ไม่ได้ อะไรมากมายเขาก็บางทีได้ก่อนเขาก็ยืนกินรอเพื่อนกินไปกินมาก็อิ่มพอดีหมดเนาะจ้ะ ก็สะดวกดีเหมือนกัน ตั้งแต่ยืนดูนะคะยืนดูเขาก็ขายได้หลาย ได้ห่อแล้วนะคะ ได้หลายห่อแหละเท่าที่สังเกตเนาะ ตั้งแต่เข้ามาจอดนี่เขายังทำไม่ได้หยุดเลยนะจ๊ะ ตอนแรกนั้นลุมไม่เห็นแม่ค้าเลยนะคะ กลุ่มใหญ่มากเลยมายืนลุมแล้วทีนี้พอยายเทพไปเอา นึกขึ้นได้ เอ๊ะ ถ่ายได้นี่หว่า <laughs> นึกขึ้นกว่าจะนึกขึ้นได้กว่าจะไปหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ ก็กลุ่มนั้นเขาก็ไปแล้วเนาะ ค่ะเขาก็จะทยอยมาเรื่อยๆก็จะประมาณนี้เนาะยายเทพก็เอาบรรยากาศ แถวๆหน้าร้านมาให้ดูเนาะจ้ะ ถ่ายมุมนั้นมั่งมุมนี้บ้าง เดี๋ยวก็จะเบื่อเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ถ่ายมากเนาะค่ะแถวนี้ <coughs> ถ่ายงานถ่ายอะไรก็ เกรงใจเนาะค่ะเผื่อจะเบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะจ้ะมีอะไรเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดยายเทพก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ติชมได้ค่ะยายเทพน้อมรับที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขเนาะค่ะ น้องๆเขาก็ยืนคอย มากัน3คนนะคะขับรถเก๋งมาด้วย <laughs> ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจยายเทพเนาะค่ะ ยายเทพตาเทพ channel นะคะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะจ๊ะ คนทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่แวะมา ยายเทพก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ